สัญญาณเตือนให้รู้ว่าคุณโสดนานเกินไปแล้ว คุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังโสดอยู่หรือเปล่าคะ หลายเหตุผลของคนสถานะโสดนะคะ มีทั้งโสดแบบตั้งใจและไม่ตั้งใจ แต่ไม่ว่าจะโสดด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม ให้คุณลองถามตัวเองดูค่ะ ว่าคุณเริ่มรู้สึกว่าตัวเองนั้นโสดมานานแล้วหรือยัง ถ้าหากสาวๆคนไหนไม่แน่ใจ ลองมาดูสิคะ ว่าวันนี้ PRvariety Content ดีๆสำหรับผู้หญิง มีสัญญาณเตือนอะไรที่ทำให้สาวๆได้รู้ว่า คุณน่ะโสดนานเกินไปแล้วนะ หนึ่ง ลดมาตรฐานของคนในอุดมคติ ถามตัวคุณเองดูสิคะว่ามาตรฐานชายในฝันของคุณลดลงอย่างฮวบฮาบเลยหรือเปล่า นั่นอาจจะเป็นสัญญาณเตือนเบื้องต้นที่บอกว่า คุณครองตัวเป็นโสดมานานเกินไป ซึ่งเกิดจากช่วงระยะเวลาของการครองตัวเป็นโสด มันทำให้คุณต้องตระหนักว่าบนโลกใบนี้ไม่มีมนุษย์คนไหนที่สมบูรณ์แบบ พร้อมทุกประการในการเป็นสามีของคุณ คุณก็เลยจำเป็นที่จะต้องมองโลกตามความเป็นจริง ด้วยการลดมาตรฐานของคนในอุดมคติของคุณนั่นเองค่ะ สอง มองความสัมพันธ์ในแง่ลบ สังเกตง่ายๆนะคะ ถ้าหากว่าคุณเอาแต่พร่ำบอกกับตัวเองว่า คุณไม่จำเป็นที่จะต้องคบกับใคร คุณก็สามารถอยู่เป็นโสดได้อย่างไม่แคร์ใคร แต่ในความเป็นจริงการที่คุณเอาแต่พร่ำบอกกับตัวเองแบบนั้น นั่นเป็นเพราะว่าคุณต้องการเบี่ยงเบนความสนใจในเรื่องที่ว่าคุณไม่สามารถหาคนที่คุณคิดว่าถูกใจได้เลยต่างหาก เพราะคุณตอกย้ำความคิดแบบนี้เรื่อยๆ จึงส่งผลทำให้คุณมีความรู้สึกในเชิงลบ ถ้าคิดจะสร้างความสัมพันธ์ครั้งใหม่กับใครก็ตาม สาม จมอยู่กับความสัมพันธ์ในอดีต เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญของคนโสดหลายคนเลยนะคะ การไม่สามารถหลุดพ้นจากอดีตในรักครั้งเก่า กลายเป็นสิ่งที่คอยฉุดรั้งให้คุณจมอยู่กับความโสด ยิ่งลืมยากเท่าไหร่ ก็ยิ่งจมลึกมากขึ้นเท่านั้น ถ้าเลือกที่จะโสด คุณต้องโสดแบบสวยๆ การนั่งจมอยู่กับอดีตเป็นอีกสัญญาณที่ชี้ว่าคุณอาจกำลังหมกมุ่นอยู่กับการเป็นโสดแย่ๆ นานจนเกินไปแล้วล่ะค่ะ สี่ ขาดความมั่นใจ บางครั้งการที่คุณครองตัวเป็นโสดนานเกินไปก็อาจมีส่วนทำให้คุณรู้สึกหมดความมั่นใจเอาได้ดื้อๆนะคะ พูดง่ายๆก็คือ ถ้ามีใครเข้ามาขอเดทกับคุณ คุณอาจจะรู้สึกมืดแปดด้าน ไม่รู้จะทำยังไง ทำอะไรก่อน จนผ่านทำให้คุณหมดอารมณ์ที่จะออกเดท นี่เป็นอีกหนึ่งสัญญาณเตือนที่บอกให้รู้ว่า คุณครองตัวเป็นโสดนานเกินความจำเป็นแล้วค่ะ ห้า สร้างกำแพงปิดกั้นตัวเอง สัญญาณอีกอย่างหนึ่งที่บ่งบอกว่าคุณเป็นโสดนานเกินไป นั่นก็คือคุณสร้างกำแพงขึ้นมาเพื่อปกป้องความรู้สึกของตัวเอง ในขณะเดียวกัน คุณก็มีแนวโน้มที่จะผลักไสให้อีกฝ่ายออกห่างจากเส้นตายที่คุณกำหนดขึ้นมา เหล่านี้อาจจะเป็นความรักในอดีตของคุณ คุณก็เลยตัดช่องน้อยแต่พอตัว ด้วยการเลือกครองตัวเป็นโสดเอาซะดื้อๆ จะโสดแบบไหน ตั้งใจโสดหรือไม่ตั้งใจโสด คุณก็ต้องควบคุมให้ดี ไม่ให้ความโสดที่คุณเป็น กลายเป็นสิ่งที่ย้อนกลับมาทำร้ายตัวเองนะคะ เพราะถ้าสุดท้ายแล้วคุณเลือกที่จะโสด ก็ขอให้คุณเป็นคนโสดที่มีความสุขที่สุดในโลก ติดตาม PRvariety Content ดีๆสำหรับผู้หญิงได้ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง PRvariety ด้วยนะคะ